ปลาดุกนาเนี่ยเยอะ
สวัสดีครับผม สวัสดี
นี่นู่นนี่นี่
พี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมและ
ปลานิ่นมองเลย
และในประเทศและต่างประเทศครับผม
ไป ลงไล่มาทางนู้นก่อน
เช้านี้ผมก็ได้มา
คนน่ะแบบกินก็ละ
ลงบ่อจับปลาครับผมของพี่ครับผม
มาสามคนก็จับสองคน
มาช่วยพี่จับปลาครับผม มาครับ พี่น้องทุกท่านครับผม ช่วย จับปลาด้วยกันครับผม ก็ปลาเป็นตัวโตๆครับผม ผมก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่ เข้ามารับชมครับผมขอบคุณมากนะครับผม
จับปลาด้วยกับบรรยากาศหนาวเย็นครับผม ในเช้านี้ครับผม จับแต่เช้าเลยครับผม
มา
เข็ง
โอ้พี่มาไปถึงเลยแจกเลย
เปล่า
โอ้คือลมแท้
โอ้หัวจูบนะ
ตัวเขาเก่งนะ
ปลาหมอก็มีตัวตัวโตๆใหญ่ๆครับผมก็น่า ปิ้งครับผม
พี่
โอ้ชิงปลาใหญ่ๆตัวนี้ชิงปลา
น้องปลาหน่อย
นี่มองนี่ปัญหาเนี่ยน้ำมันออกตรงนี้
อ๋ออยู่หน้าคือการอยู่หน้าออกบุ่ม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 เลย
มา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  เชียงปลา
ตอนนี้ก็ยังจับ
โอ้เนี่ยเชียงปลา
คนก็จับไม่เยอะครับผมก็ โดนครับตัวใหญ่ๆครับผมไปแล้วครับผม
แต่พี่ไม่ใจป่ะ
เพิ่มเชียงปลาลง
มานอนสองว่ามา
กูบอก
เออ
โอ้โหนั่นนั่นนั่นผ่านท้ายรูปเลย
หลุดไปแล้วครับผมหลุดมือเลยครับผม
เชียงปลา
มามา
นั่นนั่น นั่น
นอนสามวะ พี่พี่ไหม
มีแต่บอกไงนะวะ
มีแต่ตัวปลาเข็ง ไอ้พี่ปลาหลุดเนาะ จริงไหม
มีอยู่แต่มันโลมแห่งโพด
นี่ตรงน้ำมันออก
ใช้แนวขังคน นั่นน่ะ แนวขังเนี่ย หัวขังปลาเนี่ยแนวขังปลา
อืมอยู่ในถัง อยู่ในรถเข็น เจอปลาดุกจับไม่ได้
โอ้ แม่งสีพี่เขาล้วนๆเลยตัวนี้
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้มี กำลังใจทำคลิปลงต่อไปครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ